สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดึงมาหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นตัวพี่พลอย วันนี้พี่พลอยทานเย็นตาโฟนะคะ วันนี้ ทานเย็นตาโฟนะคะ วันนี้พี่พลอยทานเย็นตาโฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะคะ วันนี้อยากทานเย็นตาโฟ <laughs> เห็นช่องของน้องโก วันนี้ก็ทานเย็นตาโฟ โอ้ยพี่พลอยอยากทานดูสินะน่ะ เห็นไหม น่าอร่อยนะคะเนี่ย สั่งพิเศษเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีข้าวเปล่าแถมด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ทานด้วยกันนะคะ อากาศร้อน ฝนก็มืดมาเลยน่ะ <laughs> ลอยกระทงเย็นนี้จะได้หรือพี่พลอยวะ ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ หาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ ใกล้ไปไหม เดี๋ยวมาอีกนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคได้ละ เยอะนะเนี่ย เยอะเลย เห็นไหม ทานหมดไหมเนี่ย แต่พี่พลอยว่าไม่น่าจะเหลือนะ ไม่น่าจะเหลือ แล้วแถมข้าวเปล่าอยู่ด้วยนะเนี่ย <laughs> พอดีมื้อเย็นไม่ต้องทานข้าว อืม อร่อย เมื่อเช้าเห็นน้องโกเขาแบบ โอ้ย ไม่ไหวแล้วอยากทาน <laughs> เลยไปซื้อที่ทอมินอนนะคะ ทอมินอนเขาจะมีขายแต่ข้างล่างๆนี้พี่พลอยก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ต้องไปไกลนี่พอดีป้าเขาไปทอมินอน ก็เลยบอกซื้อให้ฉันหน่อย <laughs> พิเศษเลย ค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆมานะจ๊ะ อืม อร่อยใช้ได้ ไม่ปรุงนะคะ ใส่แต่พริกเฉยๆ <laughs> ใส่แต่พริกเฉยๆ โอเคอยู่ อยากทานก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ พอดีเออนี่เห็นมีเย็นตาโฟ ทานเย็นตาโฟแทน <laughs> มันเป็นลูกชิ้นปลา ก็คิดว่าลืม คิดว่าลืมกด <laughs> สปาให้ซื้อขนมหวานอะไรมาไม่รู้เนี่ย แต่พี่พลอยไม่ทานหรอกเอาไว้ให้เขาทาน หวาน ขนมอะไรสลิมแต่ก็ไม่หวานมากหรอก พลอยไม่เอาไม่ค่อยชอบ พลอยบอกให้ใส่ถ้วยไม่เอายังไม่ทาน ใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆ ผลไม้ก็ไม่มีกล้วยยังไม่สุก <laughs> ถูกใจนะเนี่ย อร่อย เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะกี่นาทีแล้วคะเนี่ยเดี๋ยวพี่พลอยดูก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ดูถ้านานเกิน <laughs> ถูกปาก อืม <laughs> ตลก <laughs> กำลังจะกำลังจะนั่นอยู่ฝนตกว้ายวิ่งไปเก็บ ผ้า กำลังวิ่งไปเก็บผ้า <laughs> ตกกระจายเอ้าลงมาเฉยเลยหายแล้ว จากเดียว <laughs> ตลกเนาะเมืองไทย ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวกันนะคะ ทานเย็นตาโฟให้จบก่อนนะคะขอบคุณนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย <laughs> ตกใจวิ่งไปเก็บผ้าไม่คิดชีวิต บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานก่อนเนาะ